ธรรมชาตินำไปสวัสดีครับ วันนี้เรามาสรุปสถานการณ์โควิด -19 กันต่อครับ วันนี้วันที่ 22 ธันวาคม พบแล้ว 26 จังหวัดนะครับ ผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากกรณีศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แถลงรายงานผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ ในช่วงเวลาวันที่ 22 ธันวาคม รวม 427 คน โดยแบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ 16 คน เชื่อมโยงตลาดกลางกุ้ง State Quarantine 14 คน กลุ่มแรงงานต่างด้าว 397 คน รวมผู้ป่วยสะสม 5,716 คน หายป่วย 4,078 คน และเสียชีวิตสะสม 60 คน แต่ในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนั้นเอง ยังพบจำนวนเพิ่มเติม ทำให้ตอนนี้ประเทศไทยมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 แล้วทั้งหมด 25 จังหวัด โดยมีรายใหม่ทั้งหมดดังนี้ นนทบุรี เป็นชายไทยอายุ 63 ปี มีประวัติสัมผัสชาวเมียนมาที่มาต่อเติมบ้านที่ตำบลท่าทรายไปหลายที่ เช่นเดอะมอลล์งามวงวาน 16 ธันวาคมเวลา 2 ทุ่ม ไปเลือกตั้งอบจ.ที่ตำบลบ้านใหม่ และชายไทยวัย 31 ปี นั่งทั้งรถไฟ รถไฟฟ้า MRT แท็กซี่ ไปบิ๊กซีนวนคร กินชาบู ที่ตลาดพระปิ่น 3 มาบุญครอง ร้านคาราโอเกะ สถานบันเทิง ไปเลือกตั้งอบจ.ตลาดบางใหญ่ กำแพงเพชร พบติดเชื้อ 2 คน เป็นชายไทยอายุ 43 ปีทั้งคู่ เกี่ยวพันกับตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร ประจวบคีรีขันธ์ 1 คนเป็นหญิงไทยอายุ 54 ปี ตรวจพบเชื้อที่กรุงเทพ แต่ทำงานที่ด่านศุลกากรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นน้องสาวของผู้ติดเชื้อรายแรกที่สมุทรสาคร มีไปห้างแมคโครประจวบ ร้านอาหารต่างๆ อยู่คอนโดย่านรามคำแหง สุพรรณบุรี 5 คน ทั้งหมดกลับมาจากสมุทรสาครรวม 7 คน และพบชายไทยอายุ 29 ปี อาชีพค้าขายไปตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครมาเช่นกัน รวมในสุพรรณบุรีพบ 2 คน สมุทรปราการ 5 คน เป็นชายอายุ 53 ปี 57 ปี หญิงอายุ 55 ปี 23 ปี ชายอายุ 36 ปี เชื่อมโยงสมุทรสาครทั้งหมดรวม 9 คนตอนนี้ สมุทรสงครามพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 8 คน ผลเป็นบวก 2 รอบ โดยเป็นคนไทยทั้งหมด สัมผัสตลาดกลางกุ้งมหาชัยและตลาดทะเลไทย 6 คน มีเดินทางไปห้างบิ๊กซีและโลตัสมหาชัย 1 คน ไปเซ็นทรัลมหาชัย 1 คน ยังมีอีก 9 คนและรอผลยืนยันรอบ 2 ฉะเชิงเทราพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 1 คน เป็นพนักงานบริษัทหญิงอายุ 24 ปี ในพื้นที่อำเภอบางปะกง เพชรบุรีพบติดเชื้อ 1 คน หญิงอายุ 50 ปี รับซื้อกุ้งที่ตลาดยายพ่วง มหาชัย ตั้งแต่ 4 ธันวาคม เพชรบูรณ์ติดเชื้อ 2 คน หนุ่มขับรถส่งอาหารทะเล เดินทางจากสมุทรสาครมาใช้สิทธิเลือกตั้ง และนายจ้างหญิงวัย 68 ปี แวะส่งอาหารทะเลหลายที่ เช่น ตลาดทะเลไทย ค่ายอดิศร จังหวัดสระบุรี โรงปูน TPI แก่งคอย โรงงานน้ำตาลพนานิคม นครปฐมพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นอีก 5 คน รวมยอดสะสมรอบใหม่นี้ 8 คน เป็นเพศชายทั้งหมดอายุ 33 ปี 34 ปี 37 ปี 46 ปี 59 ปี อยู่ในพื้นที่อำเภอบางเลนและอำเภอกำแพงแสน ภูเก็ต เป็นผู้ปกครองนักเรียนของโรงเรียนขจรเกียรติพัฒนา ตรวจพบติดเชื้อโควิด -19 กำลังรอผลยืนยันรอบที่ 2 โรงเรียนประกาศปิด 23-24 ธันวาคมนี้ สระบุรีหญิงอายุ 36 ปี ผู้จัดการร้านอาหารในอำเภอแก่งคอยอาศัยอยู่อำเภอเมืองสระบุรี หญิงอายุ 46 ปี ลูกจ้างร้านอาหารในอำเภอหนองแค อาศัยอยู่ในอำเภอหนองแค พระนครศรีอยุธยา แม่ค้าอาหารทะเลทั้งคู่อายุ 33 ปีและ 29 ปี สัมพันธ์กับตลาดทะเลไทยสมุทรสาคร นครราชสีมาพบผู้ติดเชื้อโควิดแล้ว 1 ราย เป็นชายอายุ 57 ปี อาชีพขายอาหารทะเล ในพื้นที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดขอนแก่น พบหญิงอายุ 24 ปี ทำงานที่โรงงานในจังหวัดสมุทรสาคร เดินทางกลับบ้านโดยรถโดยสารประจำทางก่อนมีญาตินำรถกระบะมารับอีกที ทั้งหมดนี้ก็เป็น 26 จังหวัดนะครับที่มีผู้ติดเชื้อแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ